สวัสดีครับ คลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ เพาะเมล็ดมะละกอนะครับ เป็นพันธุ์ แขกนวลนะครับ แขกนวลศรีสะเกษแล้วก็พันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ ก็ซื้อมา200 บาทนะครับได้200เมล็ดประมาณนี้นะ ก็ ถุงหนึ่งก็ประมาณลง2ครับ2หรือ3เพราะว่าเพื่อที่เราจะได้คาดเพศของเขานะครับ ก็ปรากฏว่างอกอยู่นะครับ งอกดีอยู่ประมาณสัก 80% 70% นะครับ แต่ก็ยังมี ทยอยงอกตามมาอยู่นะครับ ก็วิธีการที่ผมได้ทำคลิปก็คือ ได้เมล็ดมาแล้วก็แช่น้ำนะครับ แช่น้ำอุ่นนะครับ ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ลงปลูกเลยนะครับ พอลงปลูกเสร็จเราก็จะหาอะไรคุมนะครับ คุมไว้นะครับเป็น พลาสติกก็ได้ครับ หรือว่าเป็นอะไรให้คุมให้มันอากาศมันอับ นะครับคุมไว้ประมาณ 2-3 วันนะครับ แล้วก็เปิดออกนะครับ ก็ ปรากฏว่าก็งอกใช้ได้อยู่นะครับ เพราะบางเม็ดก็อันนี้ นี่ก็ใส่กระมัง แต่ก็ต้องคุมไว้นะครับ เริ่มแรกเริ่มที่เรา แช่น้ำเสร็จแล้วก็หยอดลงหลุม แล้วก็ใช้พลาสติก คุมไว้ไม่ให้อากาศเข้านะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ให้แบบว่ามีความ ให้มันมืดนะครับ คุมไว้ให้มันมืดให้มันอับ อากาศนะครับ แล้วก็สัก 2-3 วันนะครับ ก็ เอาพลาสติกออกคุมออก ถือว่าโอเคครับผมว่าสำหรับการปลูกครั้งแรก <laughs> การเพาะปลูกครั้งแรกของมะละกอนะไม่เคยเพาะเหมือนกัน ก็โอเคครับ เก็บ บรรยากาศมาให้ชมครับ สวัสดีครับ